ครับ
สวัสดีครับกันเรียนทุกท่าน
เป็นยังไงอากาศตอนนี้
ตอนนี้มืดมาก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า มืดมืดมืด
ลมดับด้วย
ตอนนี้เป็นเวลา9:32 นาที9 โมงเช้า วันอาทิตย์ที่
เที่ยง
4 เมษายน พุ่นนะเมฆ เมฆลอยไปทางใดนั่นเมฆอะป้าดมืดดำเลยจ้า พายุมาแล้ว
พายุ
กีวีฝนลูก มันจะบ่สบาย พุ่นน่ะ ฝนตกปานใดก็ยังกลุ่มโหดต้นไม้อยู่ พ่อแม่
สวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เฮ็ดอีหยัง
มาบ้านครับผมฮดต้นไปแห้ง
ฝนตกปานนี้ก็ยังโหดต้นไม้อยู่
โอ้ยบ่เสียฝนหรอกครับ
โอ้ย บ่เสือฝนอีหยังดำอึมครึมพุ่นน่ะปาดเมฆมันลอยเร็วแท้ พุ่นลอยลืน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 ไป โอ้ย9 โมงเช้าอีหยังจังมามืดดึกคือ ไฟก็มาดับบัดนี้ เอากีวีคือสิได้ไฟเฮ็ดงานล่ะลูก
ตอนนี้คุณแม่กำลังจัดที่นั่งให้กีวีทำการบ้านอยู่นะครับ <laughs> นี่ที่นั่ง
โทษทำงานกีวี <laughs> ไฟดับ โอ้ย ทำไมไฟดับ ทำไมฝนมันไม่แรง ทำไมไฟมันดับล่ะลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องใช้โคมไฟเอา ไฟไม่มี
โชคดีเรามีโคมไฟใช่ไหม
โชคดีเรามีโคมไฟระวังมันคว่ำเนอะ
โชคดีพ่อซื้อโคมไฟมา
ค่ะ
ถ้าไม่มีโคมไฟอยู่มืดๆแน่
แล้วมันมองเห็นไหมล่ะทำงาน
มองเห็น
มันสว่างไหมลูก
สว่างค่ะ
เดี๋ยวแม่หาที่ตั้งโคมไฟต่างหากว่ามันคว่ำ ตอนนี้เวลา 9 โมงเช้า 45 นาทีแล้ว
เดี๋ยวจะ ถ่ายสิ
ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ที่เรามองเห็นก็คือบ้านย่า ย่าไปนาแล้ว ไม่เห็นย่า หัวตะมาบ้านเมื่อเช้านี่จ้า เมื่อวานนี่ไปประเมินกีวีวันเสาร์ เดินทางมาบ้านวันอาทิตย์ ฝนผัดมาตก โอ้ยทำการบ้านใต้แสง ตะเกียง <laughs> ไม่ใช่ใต้แสงเทียนนะ ใต้แสงตะเกียง
ครับ
9:46 นาที
9:46 946
เริ่ม ลงเวลาแล้วเริ่ม
3 4 6 4 0 4
อย่าลืมตัวทดนะลูก ดูดีๆ
6 8 4 2 4
ฝนมาแรงแล้ว
โอ้
ทีวีก็ทำการบ้านต่อไป
เสียง
ท่ามกลางสายฝน ท่ามกลางความมืด <laughs>
โอ้โหเดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็
ถ่ายไปทางนี้จะเห็นไหมเนี่ยฝนนะ โน่นนะ ฝน
แรง มีแต่จะกลัวลัง
โอ้ วันนี้ไปไหนไม่ได้เลย ฝนตก มาดูกีวีทำการบ้านดีกว่า <laughs> ไฟก็ดับฝนก็ตก
เนี่ย <laughs> ได้อยู่ใกล้ตะเกียงร้อน
ร้อนเลย
พัดลมก็ดับเหมือนกันครับ
<laughs> ร้อนก็ทนเอา เดี๋ยวก็เสร็จ
สู้ๆ
ไม่เปิดหน้าต่างกันสักบานหรอลูก มืดตื้อๆขนาดนั้น เปิดบานกลางไงลูก
ทางนี้เนาะ
ครับ เอาไม่ต้องเยอะ ฝนจะสาดเข้ามาหาเรา
เย็นเนาะ
โอเค ให้ได้เย็นๆหน่อย จะความสว่างก็จะช่วยได้ด้วย ไม่ใช่มืดตื้อๆ
โอ้
เอา
ฝนเบาลงแล้วครับ
เดี๋ยวแม่ไปดูให้ เอาเฮ็ดหยังพ่อ
นั่งนี่ละ
ฮะ
ฝนตกเบิ่งฝนตกใส่ผัก
หญ้าหก
เออหญ้าหก
บ่ได้อัน
บ่ได้
ถางหญ้าเอาหญ้าไว้ให้งัวจ้า มันเข้าฤดูแล้ง งัวบ่มีหญ้ากินก็เลยได้เอาหญ้าไว้ให้งัว หญ้าทยอยเกี่ยวไปให้งัวให้อยู่นาพุ่นล่ะ งัวอยู่นา ทยอยเกี่ยวไปเรื่อยๆ ถางถิ่มก็สิได้ หญ้าอึด ฝนตกมาก็คือสิบ่อึดหญ้าดอกคือ ฝนตกมาใส่ล่ะ สวนหก กะหล่ำก็ห่อได้ พอดีเอาเตาะอ้อยแตะนี่ล่ะ พอดีน่ารัก มันเข้าหน้าแล้งก่อนมันเลยห่อบ่ดี กลับมาเบิ่งกีวีเฮ็ดการบ้านต่อ ฮอดหน้าใดแล้วกีวี อ้าวยังเปิดโคมไฟอยู่บ่ลูก
เนาะ
คือจังแกล้งอยู่ <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตน ไฟดับยังบ่มาอยู่ไฟก็ได้ เบิ่งแม่เช็ดเหงื่อให้ อู้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนไปแล้ว
ฝนก็ตก
เฮ็ดให้มันถืกเด้อลูกเด้อ แม่บ่ได้เบิ่ง
อยู่ก็ตกมาอีกครั้งว่า เมื่อกี้ เย็นมาเย็น เสียงในจึง ยิง เสียงในจึง ฝนตกร้องเนาะ
เมนูต่อไป ทอดปลาดุกนาให้กีวีตำบักหุ่งต่อจ้า ต้มหน่อไม้กินกับตำบักหุ่งจ้าแล้ว ใกล้จะสุกแล้วจ้า